สวัสดีช่วงแลงๆพี่น้อง กับบรรยากาศ เก็บผักขายพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นการเก็บคะน้าพี่น้อง คะน้าเฮาพอขายแล้วพี่น้อง ราคา ตัดตัดทำแล้วก่อน เก็บไปเซาดอก นี่คือเป็นผักกาดขาวพี่น้อง บ่งามดอกพี่น้องปลอดสารพี่น้อง นกก็กินพี่น้อง อันนี้เป็นน้องนี่เป็นผักกาดตีนหมีพี่น้อง ผักกาดตีนหมีคั้นส้มผักแซ่บพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มักพริกพี่น้อง พริกปลูก ตามร่องเลยพี่น้อง ก็ ราคาขายคะน้ากำละ สิบบาทพี่น้อง สิบบาท หญ้าอ่อนๆปลอดสารพี่น้องเอ้ยอ่อนๆคาบหนึ่งพอดีพี่น้อง อันงามขาย อันที่หลายเขากินพี่น้อง ผักกาดตีนหมีกำลังขึ้นพี่น้องกำลังได้คั้นส้มผัก ปลาบรส ก็เห็ดเป็นมัดเป็นมัดมัดละสิบพี่น้อง ปลอดสารเฮงพี่น้องเอ้ย โซนกระเทียมก็พุ่นแล้วพี่น้องเดือนกุมภาพุ่นแล้วพี่น้อง กลางเดือนกุมภาพุ่นแล้ว โลละหนึ่งร้อยพี่น้อง จองเรียบร้อยแล้ว เอาง่ายที่สุดเลยพี่น้องกระเทียมเอา เต็มๆเลยพี่น้อง กระเทียมเอาคือเต็มๆเลยพี่น้อง หัวน้อยหกสิบหัวเยอะร้อยหนึ่งพี่น้องขายง่ายๆไปเลยพี่น้อง อันนี้เป็นผักกาดดอกพี่น้องปีนี้ปลูกน้อยพี่น้อง ปีนี้ปลูกพอดีได้กินพี่น้องแต่ว่าดอกยอดโอ้หวานอวบเก่งโอ้แซ่บ ลวกกินกับป่นโอ้ บ่มีผิดหวังพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสลัดพี่น้อง สลัดบ่ขายกินอย่างเดียวพี่น้อง ปลูกบ่หลายพี่น้องปีนี้ ปีกายเนี่ยสิปลูกผักกาดดอกนี่หลายพี่น้องปีนี้มัน มันจังได๋ล่ะมันช้าก็แน่เลยพี่น้อง อันนี้เป็นผักชีพี่น้อง ชีลาวพี่น้องใส่แกง แกงปลาแกงไก่ได้เบิดพี่น้องเลย แกงเส้าหมูก็ได้พี่น้อง บรรยากาศนี่กำลังเก็บคะน้าไปขายพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสี่โมงแลงพี่น้องบรรยากาศสี่โมงแลง ราคาคะน้าขายกำละสิบบาทพี่น้อง ขายแบบบานๆพี่น้อง ขายบ่เบิดแจกพี่น้อง เฮาสิเน้นกระเทียมหอมแดงพี่น้องทำเงินพี่น้อง กระเทียมทำเงินดีได้ดีเลยพี่น้อง ต้องห่วงพี่น้อง เฮาสิเน้นกระเทียมอันนี้อันนี้ ผักอันนี้ ขายเท่าใดก็ย่าพี่น้องขายแบบบานๆเอาพี่น้องกำละสิบเนาะ กับบรรยากาศแดดอ่อนๆพี่น้องตะเวนก็อยู่สูงอยู่พี่น้องอืมนี่พี่น้องตัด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 สิบบาทสิบบาทไปเลยบาทเดี๋ยวจะได้รดน้ำใส่ฝุ่นให้มันแตกยอดขึ้นมาอีกพี่น้องแตกยอดเก็บอีกขายอีกพี่น้องเลยอันนี้เป็นหอมหอมแดงพี่น้องนี่แหละหัวมันก็เบอร์เขาเก็บกินพี่น้องหัวขายพี่น้องนี่แหละพี่น้องปลอดสารพี่น้องนกได้กินพี่น้องนกได้กินก็ปลูกแค่สองสองเป่งแค่นี้พี่น้องคะน้าเราปลูกบ่หลายพี่น้องบรรยากาศปลูกพอดีได้เก็บนี่แหละพี่น้องเหลือเหลือกินพี่น้องจังขายพี่น้องเหลือจังขายพี่น้องโซนนี้เป็นอันนี้อันนี้นี่แหละพันธุ์มันเขาก็บ่งเขาก็บ่งอยู่สิเลยพี่น้องบ่งเขาก็ไปย้ายไว้ตามเปลงพี่น้องคะน้าเขาแก่แล้วพี่น้องแก่คือลกเข้าป่าพี่น้องต้องห่วงพี่น้องอยู่นี่นะป่ากินได้เบิดพี่น้องนะอืมอืมบ่ต้องกดน้ำพี่น้องเก็บเข้าป่าอย่างเดียวพี่น้องเป็นอาหารปลาสันดีเลยเดี๋ยวพาไปบ้านเอาปลากินมันจะมีปลานิลปลาตะเพียนพี่น้องกินพืชปลาคอก็กินเหมือนกันพี่น้องเอามันเน่าเอามันเน่าอยู่นี่พี่น้องบอกว่าแต่ป่ากินหอยเชอรี่ตับพี่น้องนะบ่เหลือหอยเชอรี่สิกินเร็วกว่าพี่น้องทิ่มลงไปนะหอยเชอรี่สิได้กินอาหารพวกธรรมชาติต่างๆพี่น้องนี่แหละต่อไปก็จะเป็นพืชจะเป็นพวกพืชหน้าแล้งพี่น้องบ้านนี่มีอย่างแน่ก็สิบอกคลิปต่อไปพี่น้องพืชพืชหน้าแล้งเราสิปลูกพืชหน้าแล้งบ้านพี่น้องพืชหน้าแล้งสนแดดมีอย่างติดตามตอนต่อไปพี่น้องก็คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ